เขาคือผู้สืบทอดตำนานของ Superfly พี่
กราฟิกแบบเนี้ย
ครับ
เราจะเห็นตามพวกมอเตอร์ไซค์นะ
อ๋อ อันนี้เนี่ยเขาบอกว่าเปลี่ยนลุคไปเลยให้ดูโฉบเฉี่ยว
คนเรียกร้องมาเยอะ
ใช่ก็เลยไหนๆ
ว่าคุณทำแค่มาแค่นี้ไม่พอหรอก
สวัสดีครับพี่โย
ครับผม
เจอกันอีกแล้ว เปลี่ยนเสื้อทำไม
นี่ยังไม่ลุกไปไหนเลยเนี่ย
ยังไม่รู้ไปไหนเลยบอกว่าอย่างที่ใครดู EP ที่แล้วเมื่อวานใช่ไหม
ครับ ครับ
วันนี้มันต่อเลย
ต่อเลย
อาทิตย์นี้ต่อเลย
ของมันติดกันนะ
เมื่อวันก่อนหน้านี้ใครได้ดูรีวิวนะอันนี้อาจจะต่อเลยต่อ
มันชนกันอะ
ใช่แล้วก็
ก็ขายไล่ๆกันเลย
limited ทั้งคู่
ครับ
นะครับพี่แล้วก็2แบรนด์มานี่อีก1แบรนด์
แล้วก็ สองไอดอล
ใช่2ไอดอลของ
นักกีฬาที่ มี
อิทธิพล
อะไรอิทธิพล
สูงสุดนะในของสองค่ายณปัจจุบันนี้นะครับพี่โย
กับวงการฟุตบอล ครับผม
ก็หลุดไปแล้วรูปเปิดตัวไปเรียบร้อยแล้ว
เออ
สำหรับ Mbappé Flame
ครับครับ
Mbappé สำหรับ Mercurial นะครับ
ครับ
Mbappé Flame มันคือเปลวไฟ
พี่ว่าอะไร อ๋อ
นะครับ inspire คือเปลวไฟ
เปลวไฟ
สุดยอดมาก
ครับผมนี่เราก่อนจะไปคู่ใหม่นะ
อันนี้ ครับพี่โย
นี่เราสามคู่นี้
ถูกต้องพี่ก็
เจ้าที่แล้วเขามีไปแล้ว8
ใช่
อันนี้
มาจริงๆเนี่ยเขาอายุยังไม่เยอะมากนะครับพี่ก็นี้เนี่ยจริงๆเนี่ยเขาก่อนหน้านี้เขามีใส่รองเท้าที่แบบรุ่นนู้นรุ่นนี้ที่มันแบบก่อนหน้านี้แต่อันนี้ที่ผมรวมมานี่คือเป็น signature ที่ออกแบบมาเป็นคอลเลคชันพิเศษเป็น signature จริงๆนะครับของเอ็มบัปเป้ที่เราเคยมีวางจำหน่ายนะพี่
เรื่อยๆครับ อืม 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 ครับ ครับ อืมอืมอืม
แล้วก็เรียงมาเลยพี่โยจำได้ไหมอันนี้เนี่ยเป็นรุ่นแรกคู่แรกอันนี้เป็น
อืมอืม ครับ
เอ็มบัปเป้ Bondy Dream พี่
อืม
ก็เราเคยรีวิวไปแล้ว นะครับพี่ก็ Bondy Dream เนี่ยมันคืออะไรมันคือเป็นเมืองรหัสโค้ดของเมืองเขาอันนี้เนี่ย
อืม ครับ
ย้อนความมานิดหน่อย
อืมอืมอืม
ไป story ย้อนหลัง
อืมอืม
ไปรำลึกกันหน่อยหนึ่งอันนี้เป็นคู่แรกของเอ็มบัปเป้นะ
ครับ อืม
แล้วก็2ดาวเนี่ยตอนนั้นเนี่ยเป็นฝรั่งเศสเป็นแชมป์โลกพอดี
อืม
นี่2ดาวนะเป็น signature คู่แรกของเขา
ปี93เลยนะ
ใช่ใช่ก็3นี่เป็นกล่องก็คือรหัสเมืองของเขาเมืองเกิดของเขานะแล้วก็มาที่คู่ที่พี่โยถืออยู่อันนี้คือเราไล่ก่อน
อืมอืม ครับ ครับ อืม
นะพี่เดี๋ยวจะไปคู่ปัจจุบันอันนี้เนี่ยจะเป็นเอ็มบัปเป้โรซ่า
อืม พี่คู่นี้ได้รับเสียงตอบรับ
ใช่
ดีมากนะสตั๊ดสีชมพูเนี่ยมันหายไปพักใหญ่ๆ
ครับพี่โย
และซึ่งเจ้าของพี่เอ็กเองก็ชอบรองเท้าสตั๊ดสีชมพู
ครับ ครับพี่
นะครับแล้วเจ้าตัวนี้มันก็ออกมา
ครับ
ณเวลานั้นนะถือว่า
ครับพี่
สีสันอะไรเนี่ยมันโดนมากตัดกับสวูดสีขาว
โดนมากนะ ใช่แล้วก็ตอนนี้เนี่ยเขาได้
นะครับ
inspire มาจากฟรองก์ริเบรี่พี่เขาเป็นคือไอดอลของเขา
ไอดอลของเขา
ใช่ในยุคเด็กๆนะเป็นหนึ่งในไอดอลของเขา
นะครับ พี่ว่าตัวนี้น่าจะตอนนี้ราคาน่าจะไปกันใหญ่แล้วตัวเนี้ย
ใช่ใช่ใช่ก็เดี๋ยวหลังไมค์นะ
ครับ ซึ่งไม่รู้พี่เอ็กเขา
ก็นี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นของพี่เอ็กซ์ ศิวัตรนะเป็น big boss ของ
ครับ
Ari Football
อืม
นะครับก็ขอบคุณพี่เอ็กซ์ด้วยจริงๆไปขอยืมพี่เอ็กซ์มาถ่าย
ครับ อืม
จริงๆเนี่ยไม่ใช่พระเอกนะทั้งหมดเนี่ย
ใช่
เราแค่มาย้อนให้ดู
มาให้ดู
อ่ะพอหลังจากไอ้โรซ่าแล้วก็เป็นตัวนี้ปัจจุบันไม่ใช่ปัจจุบันสิปีที่แล้ว
ครับ ตัวล่าสุดก่อนจะมาตัวเนี้ยก่อนจะมาตัวใหม่เนี่ย
คีเลนเอ็มบัปเป้ X เลบอนเจม
แต่พี่ว่าเนี่ยนะสั่งคุณพี่ชอบคู่นี้สุด
เลบอนเจมตัวนี้เนี่ยความพิเศษของมันคือ swoosh มันจะกลับด้าน
เออ
นะพี่ก็จะแปลกกว่าตัวก่อนๆหน่อยนึง
สองมหาอำนาจ
ซึ่ง ครับพี่ของวงการฟุตบอลกับอะไรนะ
นะครับ กับ บาสเกตบอล
ครับพี่เอามา collaboration กัน
ครับผมที่เป็นไนกี้ก็จะเด่นสองกีฬาเนี้ย
คู่นี้ก็สวยหลายๆคนก็ชอบก็เป็น limited เหมือนกันนี่
ครับ
limited หมดเลย
อืม ครับ
นะครับพี่มา
ถึง
2018 2019 2020 ผ่านไป
เออ มาถึง2021แล้ว
ปัจจุบันแล้วพี่
ครับผม
มาอีกหนึ่งคอลเลคชัน
ครับ
ต้องบอกว่าอันนี้เนี่ยไม่เชิง limited แต่มีจำหน่ายต้องมีค่อนข้างที่จะเพียงพอต่อความต้องการของแฟนๆแล้วกัน
อืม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 
ขอใช้คำนี้
ครับ
นะครับพี่ไม่ได้ limited นะ ใครที่ดูอยู่แบบ
อืม แล้วตอนนั้นพูดนี้ต้องมี limited ไหมอ๋อ
limited หมดเลย limited หมดเลย แต่อันนี้เนี่ยมันเหมือนแบบ เติบโตละเป็นผู้ใหญ่ละ
เขาได้พี่ว่าเขาน่าจะได้แบบ คนเรียกร้องมาเยอะอะว่าคุณทำแค่มาแค่นี้ไม่พอหรอก
ใช่ก็เลยไหนๆ ถูกต้อง
เออ
เลยจัดมา
จัดหนักมาเลย
อยู่ในกล่องแล้ว เราเปิดไปด้วยกัน
เออ
มาครับพี่โย นี่ หลายๆคนเห็นไปแล้วมาในเปลวไฟ
เท่ว่ะ เท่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 
สีม่วง นะครับพี่ก็แตกไปเลย
พี่บอกเลย พี่บอกเลย
นะครับ Mercurial Superfly
ครับ
จริงๆเป็นไซโลเก่งของ Mbappé เขาคือผู้สืบทอดตำนานของ Superfly พี่
อืม
คริสเตียโนโรนัลโดคือคนแรก
อืม
คนบุกเบิก Superfly
อืม
แล้วก็นั่นแหละเขาเป็นคือผู้
รับไม้ต่อ
ถูกต้อง แล้วก็ตอนนี้เนี่ยอายุ 21 นะพี่มากันถึง 4 ถึงประมาณจริงๆ ถ้านับจริงๆ พวกแบบไม่นับพวกคอลเลคชันนี้นะประมาณผมว่า
อืม
4 ถึง 5 6 หลายหลายคอลเลคชันมากที่เขาสวมใส่นะต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่น่าจับตามองว่าจะไปจบที่เท่าไหร่สำหรับ signature ของเขา
อืมอืมอืม ครับ ครับ อืม อืมยังได้อีกเยอะอะ
ได้เยอะ นะครับพี่ประมาณนี้แต่อันนี้เนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่ามาค่อนข้างที่จะ
เออ
ไม่จำนวนจำกัดมาก ยังมีจำหน่ายครบครบทุกสาขา
อืมมีให้แฟนๆ
ใช่ ครบทุกสาขาครับพี่
ไม่ต้องไปถึงขนาดต้องแย่งต้องอะไรนะแต่ว่าถ้ามาก่อนก็จะ save
ไม่ต้องไป ซื้อใช่ใช่ซื้อก่อนได้เลย
ครับ
นะครับพี่อ่ะพี่โยพูดถึงดีไซน์หน่อยพี่โย
อืม สีนะ
ครับพี่
มันไอพอมาอยู่กับ คอลเลกชันของเขาอันเดิมๆอ่ะ
เดิมๆของเขานะ
เอาอันนี้ก่อน
อ่ะ
หลุดจากอันนี้ไปเยอะเลยนะครับผ้าอันนี้ยังเข้าพวกหน่อย
ใช่ ยังสีสันหน่อยนะ
สีแบบป๊อปป๊อปหน่อยนะฮะ
ครับพี่
แต่พอมาตรงนี้ก็เขาก็เหมือนแบบความเป็นตัวตนของ Mbappé มันจะออกมานะครับสีม่วงนะครับตัดกับลายเขาบอกว่าตั้งใจให้เป็นลายไฟอยู่แล้วนะครับมีกราฟิกสี
ครับพี่ อ่า ยังไม่ใช่เหมือนเขาบอกว่าเขาชอบลายไฟแบบโฉบเฉี่ยวอะไรเงี้ยแล้วก็ไปลิงก์กับนักเตะที่เร็วที่สุดในโลกจริงถ้านึกถึงสาย
เอ อมี
speed เนี่ยพี่โย Mercurial เนี่ยก็ต้องเอ็มบัปเป้ถ้าไม่นับโรนัลโดเนี่ยเขาก็อายุเยอะแล้วนะ
ครับ อืม อืม อืมอืม
จริงๆก็ต้องให้ยกให้เอ็มบัปเป้เนี่ยเป็นหนึ่งในนักเตะที่เร็วที่สุด
ครับแต่มันเร็วจริงนะโอ้โหมันวิ่งแบบ
ใช่ใช่เหมือนขับมอเตอร์ไซค์ไปเตะบอลนะ
สุดยอดเลย เออสีแดงกูกำลังจะพูดต่อเลยว่า มอไซค์เนี่ยพอเราดูลายไฟคุณเห็นไหม
ครับพี่โอ
เนี่ยลายไฟกราฟิกลายไฟไฟอย่างเงี้ยลายกราฟิกแบบเนี้ย
อ่า ครับ
เราจะเห็นตามพวกมอเตอร์ไซค์นะ
อ๋อโฉบเฉี่ยว
ลายหมวกกันน็อก
รถแข่งนะรถแข่งนะ
ลายถังน้ำมันพวกฮาร์เลย์พวกอะไรเงี้ยนะเออเราเขาเลือกใช้กราฟิกที่เป็นแบบเนี้ย
อ๋อ ครับครับครับ
เออมีกราฟิกแบบเนี้ยมันจะใช้พู่กันนะเขียน
อ๋อ
ปึ๊บไปทีเดียวนะไม่
อ่าอ่าอ่า
เขาเรียก contour นะฮะไม่มีการยกมือยกพู่กันออกลากไปทีเดียวจุ่มทีเดียว
contour อ๋อ ฟึบอะไรเงี้ยนะ
ได้ทีเดียวไอ้ซึ่งกราฟิกแบบเนี้ยคุณจะเห็นตามอย่างที่บอกฮะ ไฟแบบเนี้ยจะเห็นตามพวกถังน้ำมัน
อืม
ลายหมวกกันน็อก Ghost Rider อะไรเงี้ยนะ
ครับพี่
เออจะเป็นกราฟิกฮาร์เลย์อะไรเงี้ยเสื้อแจ็คเก็ตอะไรเงี้ย
แล้วก็ผมว่า เอ็มบัปเป้เขาชอบสีม่วงอะพี่มีช่วงเคยย้อมผมสีม่วงอะไรเงี้ยที่ใส่ลงมาเตะกับเปเช่
อืม อ๋อ เออเออเออ
แล้วก็น่าจะชอบสีม่วงนะแล้วก็มี
ครับ
ชื่นชอบลายไฟก็เป็นลายกราฟิกที่
อืมอืม
Mbappé เนี่ยชอบแล้วก็ทำให้เปลี่ยนลุครองเท้าไปเลยจากคอลเลคชันก่อน
อืม อืมจริงๆจริง จริงไฟก็มีกราฟิกหลายแบบนะแต่เขาเลือกสไตล์เนี้ยสไตล์พี่ว่าเออแปลกดี
ๆครับพี่ ครับ ผมว่าสวยนะไม่ค่อยเห็นกับมาอยู่ในรองเท้าซัด
มาอยู่เนี้ยสวยสวยสวย ครับ
ปกติอย่างที่โยบอกไปอยู่ในอะไรนะพวกรถใช่ไหม
อืม เออพวกแต่เป็นรถพวกแบบฮาร์เลย์อะไรเนี้ยพวกแบบเออรถใหญ่อ่ะนะฮะเออรถเก๋าๆหน่อยนะ
ครับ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  แต่นี่เขา
รุ่นใหญ่หน่อยเออมาใส่บนรองเท้า
เล่นเอามาซัดใส่ในรองเท้าเลยเปลี่ยนลุคไปเลยอย่างที่พี่โยบอกคือ
เออ แปลกดีเหมือนลายสักอะไรเงี้ยนะคุณจะเห็นเออเป็นแบบอย่างเงี้ย
มันก็จะมีคอนเซ็ปต์แต่ละแตกต่างกันไป signature ของเขานะอันนี้จะไปลิงก์กับอันนี้แต่อันนี้เนี่ยบอกว่าเปลี่ยนลุคไปเลยให้ดูโฉบเฉี่ยวให้ดู
ครับ ครับ อืม อื ม อืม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 
เรียกได้ว่าเร็วขึ้นอ่ะ
ครับ
ดูแบบโฉบเฉี่ยวสไตล์ Mercurial อะไรเงี้ย
นี่ดู ดูข้างหลังนี่จะชัดเจนเลยนะลายอย่างงี้
มีอ๋อมันจะไปลิงก์กับ
เออ
โลโก้ KM Mbappé อยู่
ครับลายอย่างนี้จะชัดเลย
ครับพี่สวยดีลงตัวมากแล้วครับมาในสีม่วงผมว่าสีที่
ครับ
สีที่ไปลิงก์กับเปเชด้วยแหละแล้วก็เอ็มบัปเป้เนี่ยเขาชอบสีม่วงเลยผมว่านะ
อ๋อ อืมเออพี่ว่าพอพูดเวเชนี่ชัดเลย
มีช่วงหนึ่งที่บอกไป ใช่ใช่ใช่
สีเสือนี่ได้หมดเลยเทคโนโลยีเดิมนะ
สวยสวยสวยอยู่เทคโนโลยีเดิมพี่ก็ไม่มีอะไรเปลี่ยน
ครับ
AC Control แล้วก็พวก Vapor Process ที่เป็น Mercury อันนี้จะเป็น
อืม ครับ
Superfly 8นะครับพี่ก็จะ
อืม
ไม่ได้มีอะไรแตกต่างไปจากเดิม
อืม
นะพี่พวกเทคโนโลยีไฟนงไฟนิดอะไรเนี่ยเหมือนเดิมเลยชุดพื้น
กระดูกงูเนี่ย
นะครับพี่ Aero Track ก็คือเหมือนเดิมเลยไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลง
เออ อืมอืมอืม
นะครับพี่ก็ยังคงเป็น Flyknit อยู่ Flyknit
ครับ
360องศาเหมือนเดิม
อืม
นะครับพี่ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแค่สีนะครับพี่ที่เป็นสี
อืม
Signature ของ Kylian Mbappé นั่นเอง
ครับผม
นะครับพี่มาอยู่ที่ราคาดีกว่า
อืมอืมอืม
ราคาเนี่ยนี่คือสดๆร้อนๆเลยพี่โย 9,400 บาท เพิ่มมานิดหน่อย
อืม
ปัจจุบันเนี่ยราคา Mercurial Superfly เนี่ยปรับลงมาพี่เหลือ
ครับ
8,800 บาท แต่อันนี้เนี่ยอาจจะเพิ่มความ
อืม
signature ที่ผมบอกไปเพิ่มมานิดหน่อยเอาไป
ครับ อืม
9,400 บาท
อืมอืม
จริงๆเนี่ยมีของเด็กด้วย
ครับ
แต่ผมไม่ได้เอามา จริงๆเนี่ยอาจจะของ delay ไปนิดนึง
ทำไมไม่เอามา
ของมัน delay
คุณไม่เห็นความสำคัญของเด็ก
ขอโทษพี่เดี๋ยวผมไปเดี๋ยวผมโทรตามให้ <laughs> จริงเนี่ย made in อ่ะไม่เป็นไรอ่ะ made in อันนี้นะฮะน่าจะเป็น made in อย่างที่บอกไปคือ made in China
อ่า
made in จีนนั่นเองผลิตที่จีนนั่นเองนะครับผมก็ไม่มีอะไร
ก็ ไอ้ข้างในพื้นนะครับ
ครับพี่มีอะไรไหมพื้นมีอะไรไหม
ซอฟก็จะมีกราฟิก
อ๋อมีกราฟิกลายไฟ
มีกราฟิกเขียนมา ครับมีถุงไหมมีถุงไหมดูนี่
นะครับพี่ก็ มีถุงเราชีวิตเราขาดถุงไม่ได้
เฮ้ยโอ้โหเท่ว่ะ
นี่ สีม่วงม่วงไปเลย
เฮ้ยเอาเรื่องเลยเอาเรื่องเลยนะครับอันนี้ก็ยังเอาอยู่นะเรายังเอาอยู่
เอาม่วงไปเลย ยังมีไฟอยู่
ยังใช้อยู่นะ
ยังมีไฟอยู่
เฮ้ยสวยสวยอ๋อเฮ้ยเขียวเลย
ก็ลิงก์ไปกับรองเท้านะครับพี่แล้วก็มีลายไฟ
อ่า นะครับ อืมอืม
มันต้องอะไรที่มันต้องมีไฟอะเอ็มบัปเป้ต้องมีชอบไฟจริงๆเนี่ย
อืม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 แต่พี่แค่ชอบว่าเออไอไฟแบบเนี้ย
ครับ
เขาเลือกมันเก๋าเนี่ยมัน รุ่นใหญ่อ่ะเออมันเท่ดี
ครับ สวยสวย
กราฟิกลายไฟอย่างนี้นะครับ
ครับพี่ก็คอลเลกชันนี้เนี่ยพี่โยมีทั้งรองเท้าที่เป็นของผู้ใหญ่ตัว
ครับ
FG แล้วก็มีของเด็กด้วยและจริงๆแล้วก็มีเสื้อผ้าของเด็กซึ่งเดี๋ยวจะตามมาขายเร็วๆนี้
อืม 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 อืมอืม
นะครับพี่ก็จริงๆมีครบทั้งคอลเลกชันจริงๆเนี่ยมีมากกว่านี้แหละแต่เรามีเอามาจำหน่ายแค่ประมาณ3
อืม อืม
item ของเด็กของผู้ใหญ่แล้วก็เสื้อซ้อมของเด็กนะเดี๋ยวติดตามเร็วๆนี้นะเดี๋ยวเราจะรีบอัปเดตทางหน้าเพจให้
อืม อืม ครับ อืมอืมอืม
นะครับพี่ก็ราคาที่บอกไปแล้ว 9,400 บาท
9,400 บาท
ครับผม
ครับผม
ก็ช่องทางในการจัดจำหน่ายนะครับพี่โยก็
อืมอืม
ขายทุกสาขาเลยพี่ Ari Football แล้วก็รวมถึงเว็บไซต์เราด้วยนะครับ arifootballconceptstore.com นั่นเอง
อื ม ครับ อืมครับรุ่นนี้ก็ออกมาค่อนข้าง เพียงพอกับ
ใช่ไม่ต้องไปแบบเฮ้ยผมไม่ได้หมดแล้วอะไรเงี้ยไม่ต้องเลยไปจัดเดินไปหน้าร้านซื้อได้เลย
อ่า ครับ
นะครับพี่ก็แน่นอนคู่นี้ บ่งบอกการันตีคุณภาพอยู่แล้ว
อืม
คิเลียนเอ็มบัปเป้
สวยนะเฮ้ยแล้วก็ไอ้นี้หนึ่งนะ
ครับ
ไอ้สวูดเนี้ยลายเส้นนี่นะมันจะเหมือนเป็นกากเพชรด้วยนะแวบแวบแวบอยู่ข้างในนะเออสวยว่ะ
จริงๆเนี่ยพี่โยผมไปแอบดูลูกของไนกี้มา
เออสวยสวยสวย
มันสะท้อนแสงด้วย
เออใช่ไหม
ใช่
พี่มันต้องสะท้อนแสง
ฮึบเนี่ยนะฮึบเนี่ยไม่มีใครเห็นหรอกผมเห็นอยู่คนเดียว
โอ้มืดตึ๊บเลย
<laughs> มืดตึบเลยอ่ะมันสะท้อนแสงจริง
เฮ้ยแต่มันเหมือนแบบอวกาศนะเออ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 นี่นะฮะ
ใช่ สะท้อนแสงนิดหน่อยใคร
ลอง ไปดูกันที่ช็อปแล้วกัน
ซื้อแล้วปิดไฟเล่นในบ้านได้ <laughs> เอาไปดูได้เนี่ยไม่ที่มันสะท้อนแสง
อื ม เออเออ
มันจะสะท้อนแสง reflect นิดๆก็โฉบเฉี่ยวเป็นลายไฟ
เออเอา ไปลองดูกันนะ
ฝากไว้ด้วยนะสำหรับ Mercurial Mbappe Flame
ครับ
คู่นี้นะครับก็ 9,400 บาทจำหน่ายแล้วทุกสาขาเลย
อืม อืม โอเค
นะครับผมยังไงวันนี้เนี่ยลาไปก่อนนะพี่โยสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ นี่กลับบ้านได้แล้วนะ กลับเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนนะ
มีอีกเดี๋ยวมีแล้วมี
มีอีกเหรอ